สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดลีน่าจังสวนกลับก้อยอรัชพรแบบจุกๆอยากให้เลิกระบบสินสอดลั่นคิดผิดขอให้หนูคิดใหม่ต้องบอกเลยว่าเป็นสาวสุด fierce คนหนึ่งเลยล่ะครับสำหรับนักแสดงสาวก้อยอรัชพรที่ล่าสุดได้ออกมาแสดงความคิดเห็นใน IG Story หลังเห็นโพสต์ข้อความเรื่องการจ่ายค่าสินสอดของผู้ชายและการคาดหวัง skill ความสามารถจากผู้หญิงกับชีวิตหลังแต่งงานต่อมาลีน่าจังหรือลีน่าจังจันจาได้ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้หลังที่มีคนเข้าไปถามว่ามองเรื่องนี้อย่างไรพร้อมขอให้ก้อยกลับไปคิดใหม่ไม่ใช่ผู้หญิงทุกคนจะเก่งเหมือนก้อยโดยลีน่าจังได้กล่าวว่าจริงๆไม่อยากยุ่งก้อยพูดผิดพ่อแม่เลี้ยงเรามาถึงขนาดนี้จนลูกจะออกเรือนไปเป็นของคนอื่นจะหวังพึ่งลูกก็ไม่รู้จะพึ่งได้หรือเปล่าก็ได้สินสอดลูกมาเก็บไว้กินยามแก่ทำงานไม่ไหวก้อยกลับไปคิดใหม่ อย่าคิดว่าสินสอดทำให้ผู้ชายตีราคาผู้หญิงตีค่าด้วยเงินไม่ใช่ผู้หญิงทุกคนจะเก่งเหมือนก้อยหาเงินได้เยอะเหมือนก้อยก้อยโชคดีที่ได้เป็นเน็ตไอดอลมีโฆษณามีรายการตัดต่อเป็นเขียนบทเป็นแต่มีผู้หญิงอีก30ล้านคนที่เขาไม่มีความสามารถแบบก้อยอย่างน้อยๆได้ค่าสินสอดตัวเองออกไปอยู่กับผู้ชายก็ไม่มีปัญหามาเลี้ยงดูพ่อแม่ตัวเองต้องออกไปมีลูกมีครอบครัวต้องไปดูแลครอบครัวสินสอดให้พ่อแม่เอาไว้ใช้กินยามแก่ก้อยกลับไปคิดใหม่ว่าผู้หญิงที่ไม่มีความสามารถเท่าเราก้อยเขารวยเขาเก่งเขาหาเงินได้เป็นร้อยล้านเขาเก่งเขาทำรายการยูทูบเบอร์นักข่าวลงข่าวให้ทุกวันแล้วก็ดังแต่ผู้หญิงธรรมดาไม่มีปัญญาทำแบบก้อยพ่อแม่เลี้ยงดูมาหวังพึ่งลูกพอลูกสาวออกเรือนก็ต้องไปดูแลครอบครัวคนอื่นไม่ได้ดูแลพ่อแม่ค่าสินสอดก็เป็นค่าเลี้ยงดูพ่อแม่ที่ผู้หญิงต้องไปอยู่กับผู้ชายเข้าใจหรือเปล่าถ้าผู้หญิงจนแล้วไม่เก่งได้สินสอดก็ดีกว่าไม่ได้อย่างน้อยเป็นเงินก้อนหนึ่งให้พ่อแม่ที่แก่เฒ่าเพราะลูกสมัยนี้ไม่ได้กตัญญูฉะนั้นสินสอดจำเป็นมันไม่ใช่ค่าตัวผู้หญิงมันเป็นค่าเลี้ยงดูที่พ่อแม่เลี้ยงดูผู้หญิงคนนั้นมาอย่างน้อยๆทำให้พ่อแม่มีเงินกินใช้ยามแก่เฒ่าโดยลูกไม่เลี้ยงดูหรือลูกสาวถูกผู้ชายทิ้งเพราะผู้ชายสมัยนี้เฮี้ยทั้งนั้นอยู่กันนานๆมันเบื่อก็หาผู้หญิงใหม่ไม่เห็นเหรอนักร้องที่เป็นข่าวล่าสุดขนาดมีลูกด้วยกันมันยังไปเอาเด็กอายุ14ผู้ชายมันเบื่อง่ายท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณครับ